สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันใน YouTube Channel HR Comm Arts นะครับสำหรับในคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะมาแนะนำแบบฟอร์มนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าถ้าจะลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยจะต้องเขียนเอกสารตัวไหนนะครับก็เข้าไปที่ลิงก์ตามที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอกสารตัวนี้นะครับจากเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมชื่อย่อว่าสปส 1-21 นะครับหรือท่านใดจะพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับแบบแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับก็กรอกข้อมูลครับง่ายๆครับชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชนที่อยู่นะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อแล้วก็แนบ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน นำส่งที่สำนักงานประกันสังคมนะครับสำหรับใครที่จะกลับไปเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับหรือว่า อาจจะมี สวัสดิการอะไรที่ดีกว่าไม่ต้องการที่จะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 แล้วหรือว่าจะ หยุดการเป็นผู้ประกันตนเพื่อไปรับเงินชราภาพนะครับก็ใช้แบบฟอร์มตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากพบกันในคลิปต่อไปครับและอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ